เต้นไม่ถ่ายรูปให้เต้นให้เต้น
เดี๋ยวเจ๊ไปก่อนนะครับ เจ๊ต้องไปทำกับข้าวครับ
เอาเลย จุดจุดเครื่องปรุงเครื่องปรุง เครื่องปรุง อ่า
พ่อครัวพ่อครัวเอา ข้าวต้มกุ้งข้าวต้มกุ้งสอง
ข้าวต้มกุ้งเขาสั่งแล้วเนี่ย
เร็ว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 
เนี่ยเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพริกมากันเต็มแล้วโอ้โหเจฟเร็วเร็วสิเจฟ เนี่ยเขามากันเต็มมือมาอีกแล้วน่ะ เอานี่เอากะปิไหม โอ้โหน้ำปลาไป
เครียดอยู่เต็ม
อ่า
ทำกับข้าวก่อน กูกูพักกูจะหมดเวลาพักเที่ยงแล้วเร็ว
ปลามึงทำอะไรปลามึงทำ
จุดแก๊สจุดแก๊สเชฟเชฟจุดแก๊สเดี๋ยวมังกรผัดให้ เร็วๆสิเชฟ เจฟมัวแต่เล่น ลูกค้ารอนะเฮ้ย แป๊บนึงครับเดี๋ยวมังกรเร่งให้ครับผม เอาผัดยัง